วันนี้เราก็จะพาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ที่เกษตรกำแพงแสนนะ มันก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆ มีทั้งโซนสัตว์เลี้ยง โซนขายต้นไม้ต่างๆนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆ ต้นไม้เยอะมากเลย มีพันไม้ต่างๆ หลายชนิดมาก แต่ที่จุดประสงค์ของเราอะนะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเป็นโซนอาหารจ้า พอเข้าไปในโซนอาหารแล้วนะ ก็คือตรงดิ่งไปเลย ตรงดิ่งไปที่ร้านที่เราจะมาซื้อก็คือโอซาก้าครีมพัฟของหนองพงนกนะ แต่ระหว่างทางอ่ะก็คืออยากซื้ออาหารอื่นๆอีกเยอะมาก มาถึงแล้วโอซาก้าครีมพัฟไปแต่เช้าเลยไง จะได้แบบไม่ต้องรอคิว แล้วก็ซื้อได้เลย อร่อยมาก ข้าวเกรียบเฮเดก็อร่อย อย่าลืมติดตามคอยเด้อ บ๊ายบาย